สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมประจำวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกหก นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า วันนี้ก็เอ่อ วันนี้ดูมสิบยังไม่เข้าของไทยนะคะ แล้วก็แพทมาต่างๆเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในแพทกัน แล้วก็กิจกรรมกันนะคะว่าวันนี้มีอะไรให้เรากันบ้าง อ้อ แต่บอกไปก่อนว่าวันนี้มีแจกค้อนเจเพิ่มเติมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเอ่อโค้ดไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะ วันนี้ทุกอาชีพเลย เอ่อ ปรับปรุงให้สามารถใช้ทักษะหลบหนีฉุกเฉินได้ในสถานะช็อตนะคะ ก็คือนั่นแหละปรับใหม่แล้วนะ เมื่อก่อนมันใช้ไม่ได้ ตอนนี้คือใช้ได้นะคะ แล้วก็เมกุนะคะ วันนี้เมกุอเวกได้รับการปรับปรุงในหลายๆเรื่องนะคะ ซึ่งแม่บ้านก็เคยบ่นไว้บ้างในเอ่อคลิป รีวิวเบื้องต้นของเมกุอเวกนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือได้รับการปรับปรุงแล้ว เดี๋ยวจะไปทดลองใช้อีกทีนึง แล้วเดี๋ยวค่อยเอ่อออกคลิปอีกเวอร์ชันหนึ่งมานะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือเท่าที่ลองเบื้องต้นเนี่ย ก่อนมาทำคลิปไปลองยืนแบบกด skill มั่วๆซั่วๆดูนะคะ ก็คือ รู้สึกได้ว่า skill ต่างๆของเมกุเหมือนจะไวขึ้นนิดนึงนะคะ อันนี้หมายถึงเมกุ Awake นะ เหมือนไวขึ้นก็เลยทำให้แบบว่า skill ยิ่งลื่นไหลมากขึ้นเพิ่มไปอีกนะคะ แล้วก็ไอ skill ประทับร่างเนี่ย ก็ปรับแล้วเนาะ ก็คือไม่ว่าเราจะ dash อีกกี่ร้อยครั้ง ถ้าเราแบบกดไปแล้วอะ buff ก็จะยังอยู่นะคะ จนกว่าจะหมดเวลา แล้วก็ปรับท่า นกกระเรียนบิดตัวเนี่ย หรือว่าที่มันอยู่กับไอ้ประทับร่างอะ ให้เป็น Shift E นะคะ แล้วก็เปลี่ยน skill Shift E ให้เป็น E แทน ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวต้องมีการปรับปรุง combo ใหม่เช่นเดียวกัน อันนี้สำหรับของแม่บ้านด้วยนะคะ ซึ่งก็นั่นแหละ เดี๋ยวจะเอ่อดูก่อนว่าจะสามารถสรุปย่อทำคลิปอะไรต่างๆมาได้เร็วแค่ไหนนะคะ ก็ต่อไป เอ่อ แล้วก็มี skill กระแทกหน้าเนี่ย ปรับเปลี่ยนระดับเร่งทักษะให้เป็นระดับสองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยไปลองดู แม่บ้านจำไม่ได้ว่ากระแทกหน้านี่มันรู้สึกจะเป็น Q มั้ง ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะ คือแม่บ้านจะจำชื่อ skill ไม่ค่อยได้นะคะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยเนาะ ส่วนใหญ่จะชอบจำเป็นแบบเป็นท่าเลยว่า เอ้ยเนี่ย shift คลิกซ้าย คลิกขวาอะไรแบบเนี้ยนะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูกันอีกทีนึง ต่อไปเนื้อหา เอ่อ นักผจญภัย เอ่อ นักผจญภัยใหม่เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์โดยอัตโนมัตินะคะ ก็คือปรับปรุงให้นักผจญภัยหน้าใหม่เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ที่มีสภาพแวดล้อมปลอดโปร่งโดยอัตโนมัติ จากบรรดาเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นโดยไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปยังหน้าต่างเลือกเซิร์ฟเวอร์นะคะ เมื่อเอ่อ เมื่อเป็นนักผจญภัยหน้าใหม่ที่เชื่อมต่อเข้าเกมเป็นครั้งแรก อันนี้ไม่รู้จะช่วยอะไรแต่ว่าน่าจะช่วยมือใหม่อยู่อาจจะได้ทำให้งงน้อยลงนะคะ โดยประมาณ ต่อไปโรงผลิตเครื่องเรือนนะคะ โอมูลและหมู่บ้านเวเรีย ที่หมู่และหมู่บ้านดันบอประเทศรุ่งอรุณนะคะ โดยเพิ่มโรงผลิตเครื่องเรือนโอมูลที่บ้านเลขที่ สามขีดหนึ่ง หมู่บ้านเวเรียและ บ้านเลขที่หนึ่งที่หมู่บ้านดันบอลนะคะ อ่ะ ก็สามารถผลิตเครื่องเรือนต่างๆได้สำหรับสายสร้างบ้านสายตกแต่งของนะคะ ลุย แล้วก็มีเอ่อซื้อใบอนุญาตผลิตเครื่องเรือนด้วยนะคะ ตามนี้นะคะ ตามหมู่บ้านตามเมืองต่างๆ แล้วก็ปรับปรุงพาหนะนิดนึงนะคะ ก็คือลดปัญหาที่ม้าเกิดการกระตุกและหยุดเมื่อเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่รวดเร็ว บนสถานะพื้นลาดเอียงนะคะ ก็คือไปเลยฟิวฟิวไม่ต้องมาแบบ พื้นมันเอียงนิดนึงก็มามันจะแบบเหมือนหยุดอะก็คือไม่หยุดแล้วนะคะ ไปเลย ไปเลยไม่ใช่ <laughs> โอเค แล้วก็มีการเพิ่ม quest season คันเบ็ดภูคาเข้ามานะคะ ก็เป็น quest ที่ทำได้ตระกูลละหนึ่งครั้ง และทำได้ด้วยตัวละครซีซั่นเท่านั้นนะคะ โอเคสำหรับ patch วันนี้ อืม น่ารักกุ๊กกิ๊กมากมีแค่นี้แหละทุกคน <laughs> อ่ะไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง กิจกรรมสัปดาห์แห่งธรณีนะคะ ก็รอบนี้เป็นสารดำของเซตธรณีเนาะ ก็จะมีบอสทั้งหมดสามตัว จิ้งจอกเสืออะไรเงี้ย แล้วก็มีอะไรอีกตัวหนึ่งแม่บ้านจำไม่ได้เนาะ กิจกรรมเริ่มวันที่เก้ากรกฎาคมนะคะ ถึงสิบเก้ากรกฎาคม ตอนนี้ก็คือมีเวลาอีกประมาณ เอ่อ อาทิตย์หนึ่งเนาะ เพราะมันรีวันอาทิตย์ ก็สำหรับใครที่เผลอตีไปแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าเราสามารถเข้าร่วมได้อีกครั้งนะคะ ก็คือวัน เอ่อ ที่สิบหกนะคะ หลังรีเซ็ตนั่นเอง หรือ เอ่อ ประมาณนั้นนะคะ ก็คืออันเนี้ยเป็นของรางวัลต่างๆเนาะ ก็คือก่อนไปตีบอสอย่าลืมรับ quest ซะก่อนนะคะ โดย quest เนี่ยจะมีสองอันเนาะ ก็เท่ากับต้องตีทั้งหมดสองรอบนะคะ เพื่อให้ได้ quest quest ก็จะอยู่ใน เอ่อ กดผู้ดำขึ้นมาแล้วไปตรง quest กิจกรรมนะคะ จะอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเราดูแล้วของรางวัลเราไม่ได้อยากได้ก็อาจจะข้ามไปก็ได้นะคะ เพราะว่าของรางวัลเนี่ยมันออกอันรอบนี้เป็นออกแนวสาย light เนอะ ก็คืออันนี้แล้วแต่ลองพิจารณาดูเนอะ มันจะเป็นของแบบ พวกสาย light แล้วก็เป็นแบบเกี่ยวกับ buff ม้านะคะ ซึ่งถ้าแบบใครไม่ได้มาสายม้าหรืออะไรอันนี้อาจจะข้ามก็ได้แล้วแต่เนอะ เป็นตัวเลือกละกันนะจ๊ะ โอเคต่อไปเดี๋ยวไปบ้างขอดูก่อน อันนี้อีกอันนึง อันนี้เขามาบอกล่วงหน้าก่อนคือสัปดาห์ต่อไปจะเป็นสัปดาห์แห่งอาทิตย์นะคะ ก็คือเหมือนกันเป็น quest อันนี้จะเป็นตัวบอสที่อยู่ในโซนดวงอาทิตย์นะคะ ศาลาสีดำเนาะ ก็จะเริ่ม สิบหก กรกฎาคมถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ ไม่งงนะ ดูวันที่ดีๆนะคะ ว่าสัปดาห์นั้นๆ วันที่นั้นน่ะ มันเป็นตัวไหนอะไรยังไงบ้าง นะคะ ก็วันที่ สิบหก เนี่ย เท่ากับว่าถ้าใครยังไม่ได้ทำเนี่ย สามารถทำ quest ทีเดียวเลยก็ได้นะคะ เพราะลูกแก้วมันรีได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ก็อันนี้สัปดาห์ที่เป็นสำหรับบอสดวงอาทิตย์เนี่ย วันที่ สิบหก นะคะ ก็คือจะเป็นของเกี่ยวกับตีบวก จะเป็นเฟลสแต็ก หกสิบ ชิ้นส่วนดำแหลมคม สิบ อะไรประมาณนี้ อ่า ก็จะต้องตีบอสสองรอบเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งบอสศาลาสีดำถ้าใครยังไม่ได้ปลดประเทศรุ่งอรุณก็ต้องปลดก่อนนั่นแหละ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ทำก็ เอ่อ ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถ้าไม่ทันจริงๆก็ไม่เป็นไรนะ เข้าใจมัน quest มันยาวมาก ตามของขวัญเล็กๆแทนคำขอบคุณนะคะ ก็คือวันนี้มีคอนเจเพิ่มมานะคะ อ่า ขออนุญาตอ่านนิดนึง ก็คือคุณเจบอกว่าในวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมามีจดหมายฉบับหนึ่งนะคะ ส่งมาให้พวกเราทุกคน ซึ่งแม่บ้านขออนุญาตไม่พาไปดู เพราะว่ามันเป็นข้อความสรุปย่อเลยก็คือคุณเจขอบคุณพวกเราทุกคนนักผจญภัยทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเล่นเกม Black Desert แล้วก็ยังอยู่กับเขา แล้วก็ขอให้อยู่กับเขาไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็เลยมอบค้อนเจเพิ่มเติมให้เรานะคะ โดยโค้ดนี้กรอกได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกหก นะคะ ของข้างในนั้นก็คือจะมีค้อนไร้เล่ห์เหลี่ยมของเจหนึ่งอัน กล่องเลือกชุดว่ายน้ำหนึ่งกล่องนะคะ ทูตน้อยชูดาร์ฟรุ่นที่สี่นะคะ แจกสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัว แล้วก็กล่องเครื่อง เอ่อ กล่องเครื่องประดับโรลี่ป๊อป ซึ่งไอ้กล่องประดับโรลี่ป๊อปเนี่ยแอบเคืองนิดนึง เพราะว่าแม่บ้านอุตส่าห์ไปเลือกของฟรีเป็นอันนี้แล้วก็มาแจก อืม ถ้ารู้ว่าจะแจกนะคะ คุณเจแม่บ้านจะได้เลือกอันอื่นอะ แต่ไม่เป็นไร ใครยังไม่มีก็นั่นแหละ ส่วนถ้าใครยังไม่ได้เลือกกล่องประดับอะ แล้วมันหมดอายุไปอย่างแม่บ้านไม่ชัวร์นะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้เลือก ก็ไปเลือกอย่างอื่นนะคะ เพราะว่ากล่องประดับโลลิปอปนั้นแจกให้คุณแล้วนะคะ โอเค แล้วก็กล่องเลือกชุดว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นชุดที่มันเป็นของบิกินี่ไอเซ็ตโคโค่นะคะ ซึ่งวันนี้เองก็มีเอ่อบิกินี่ตัวใหม่ด้วยนะคะ อยากได้ต้องซื้อนะ เพราะว่าในเซตแจกจะเป็นของเก่านะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีหรือว่าจะเอาให้ตัวอื่นใดๆก็นี่เลย มีทั้งของผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะ ของผู้ชายจะมีชุดว่ายน้ำสองแบบนะคะ ส่วนของผู้หญิงจะมีเอ่อสามแบบเนาะแต่อันนี้แอบงงนิดนึงตรงที่เขาบอกว่าเมกุวูชาชายไม่สามารถเปิดได้ แต่ว่า ต้องบอกว่าอาจจะเป็นแพทเก่า แต่จริงๆเปิดได้แล้วนะ เออ แต่ชายแม่บ้านไม่แน่ใจ แต่ว่าเมกุกับวูชาเปิดได้แล้ว เพราะว่าเพื่อนแม่บ้านเอาไปเปิดแล้วนะคะ อันนี้อาจจะ เออเขาอาจจะแบบเป็นแพทเก่าอะ แต่ชายก็น่าจะเปิดได้แล้วนะ แต่ยังไงใดๆก็ลองดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้ามันเปิดไม่ได้มันก็ย้ายตัวได้อยู่ดีนะคะ โอเคก็ประมาณนี้ กิจกรรม Black Desert Festa and Twitch Drop ต่อเนื่องอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ อ่า สิบสอง กรกฎาคมถึง สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกหก ใครที่ดูทวิตบ่อยๆนะคะ อะไรต่างๆก็อย่าลืมรับกันด้วยนะจ๊ะ ก็จะได้รับกล่องความลับแห่ง Oasis สอง อัน แล้วก็เหรียญตาเฟสตาเพิ่ม ห้า อันนะคะ โดยถ้าดูครบทั้งหมดสะสมครบ สิบ ชั่วโมงก็รับไปเลยกล่องพอแห่ง Oasis กล่องความลับแห่ง Oasis เอาไปสุ่ม แล้วก็คัมภีร์จิ้งจอกแดง สอง อัน คัมภีร์ผีเสื้อดำ สอง อันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ แพทอัปเดตและกิจกรรมมันก็แบบน่ารักกุกกิกมาก ซึ่งขออนุญาตย้ำอีกทีนึงว่าแม่บ้านก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าดูมสิบจะเข้าเซิร์ฟไทยวันไหนนะคะ ได้แต่รอ ซึ่งก็ภาวนาให้เอ่อเข้าภายในเดือนนี้นะคะ ก็มาลุ้นกันว่าจะเข้าสัปดาห์หน้าหรือวันที่ ยี่สิบหก เนาะ ส่วนใครที่จะทำน้องก็อย่าลืมทำของรอไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ทราบวันที่จะเข้าเซิร์ฟไทยจริงๆ แต่เขาเกาหลีเนี่ยเข้าแล้วเนาะ ของเกาหลีเนี่ยเขาเข้าวันนี้เลยนะคะ ก็ไปแอบนั่งดูหลายคนเกาหลีอยู่ เขาก็แบบกรีดกราดเวอร์วังกันมากมาย โอเค อ่ะ สำหรับวันนี้แม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้าเออยังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้าน สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย